สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสถานการณ์ภายในของรัฐบาลรัสเซียกันดีกว่าครับ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะโฟกัสกันไปที่จุดนี้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าสงครามเนี่ยเอาจริงๆก็กินเวลามานานมากๆแล้ว และยิ่งประเทศเนี่ยอยู่ในสภาวะสงครามนานขึ้นเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะมีแนวโน้มว่าประชาชนเองเนี่ยก็จะอยู่อย่างลำบากมากขึ้นถูกไหมแล้วประเทศเองเนี่ยก็จะข้าวยากหมากแพง resource อะไรต่างๆเนี่ยก็ถูกดึงหายไปหมดนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยทางรัสเซียก็กำลังประสบปัญหานั้นด้วยในระดับหนึ่งแล้วกัน แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่า กริปอำนาจของทางปูตินเนี่ยยังถูกมองว่ายังคงเข้มแข็งอยู่นะครับและสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดอำนาจต่อไปเลยเนี่ยคือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 ซึ่งแน่นอนล่ะตอนนี้ถ้าเรามาดูกันตาม approval rate เนี่ยนะครับผมปูตินเนี่ยยังคงมีคะแนนนิยมเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับจากเรตติ้งที่มัน Public ออกมาแล้วกันนะครับผมเราไม่ได้รู้ว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงแต่เอาจากข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าปูตินนั้นยังสามารถน่าจะกำชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะถึงเลือกตั้งเนี้ยอาจจะส่งผลได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปูตินก็ต้องมีการระวังการตัดสินใจต่างๆไม่ให้เกิดประท้วงหรือว่าไม่ให้ประชาชนเนี่ยลำบากเกินไปตอนนี้เราก็เห็นได้เลยว่ารัสเซียนะครับผมกำลังเจอกับวิกฤตค่าเงินอยู่เลยนะครับหลังจากที่ราคาพลังงานเนี่ยมันร่วงมากๆเลยรัสเซียเองเป็นประเทศส่งออกพลังงานนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่าทางรัสเซียเองเนี่ยนะครับก็เงินตกเหมือนกันเนาะเงินอ่อนค่าเงินรูเบิลเองเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเหมือนกันนะครับรัสเซียเนี่ยต้องทำทุกอย่างนะครับผมเพื่อทำให้เงินรูเบิลเนี่ยพยุงมูลค่าเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นเองตอนนี้เองทางรัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็กำลังเจอศึกทางการเงินอยู่ด้วยแต่หากมาดูศึกในการทหารเองเนี่ยนะครับผมตอนนี้ถามว่ารัสเซียเนี่ยป้องกันได้ดีไหมก็ต้องตอบเลยว่าป้องกันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมจากการสู้กับยูเครนเนี่ยแต่การบุกเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมและการป้องกันเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำได้ดีมากๆทำให้ยูเครนเองเนี่ยบุกได้ช้ากว่าที่คิดเยอะเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่สามารถบุกกลับสวนทางยูเครนไปได้ทีนี้เองอ่ะพอการรบไม่กระเตื้องเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าทางหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยต้องการที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรบมากกว่านี้และเขาก็มองว่าตัวปัญหาของการรบในครั้งนี้คงจะเป็นตัวของเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหรือเปล่าจากข้อมูลล่าสุดนะครับผมจากวันที่ 21 สิงหาที่ผ่านมานี้เองมันได้มีข่าวออกมาว่าทางหน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียเนี่ยได้ออกมาแนะนำทางประธานาธิบดีอย่างตัวของปูตินว่าให้ไล่ตัวของเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมออกนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนหลักการบริหารของรัสเซียใหม่นะครับให้เป็นหลักนิยมสงครามที่แข็งกร้าวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงมีการประกาศกฎอัยการศึกในประเทศและรวมไปถึงประกาศเกณฑ์ทหารแบบเต็มรูปแบบในประเทศรัสเซียเลยตอนนี้เองอ่ะถึงจะมีการเกณฑ์ทหารอยู่นะแต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่า จะแบบส่งตัวเลขไปส่งเป้าไปในเมืองต่างๆโอเคเมืองนี้ขอ 2,000 คนเมืองนี้ขอ 5,000 คนแล้วก็ให้คนสมัครใจกันมานะครับถ้าไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะมีหมายเรียกมีอะไรไปแต่ยังไม่ได้เป็นการเกณฑ์แบบเต็มรูปแบบไม่ได้เป็น full scale ไม่ได้เป็นการประกาศกฎอัยการศึกที่แบบทุกคนต้องฟังหมดขนาดนั้นนะแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่าปูตินอาจจะยังไม่ทำนะครับผมเพราะว่าอาจจะต้องรอให้ผ่านพ้นช่วงเลือกตั้งไปก่อนตอนนี้คือต้องรักษาคะแนนเสียงของตัวเองเอาไว้นะครับเลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมชอยกูยังอยู่ก็ได้ตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่านโยบายในการสงครามเนี่ยก็คือกันเอาไว้ก่อนถูกไหมส่งไปกันเอาไว้ก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีการรุกอย่างรุนแรงซึ่งถ้าจะรุกอย่างรุนแรงจริงๆเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องทำตามที่หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยแนะนำมานั่นก็คือต้องมีการประกาศกฎอัยการศึกมีการเรียกเกณฑ์ทหารแบบเต็มรูปแบบแล้วก็เน้นไปทางสงครามแบบจัดเต็มเลยนะครับผมหลักการบริหารเนี่ยก็จะเน้นไปที่สงครามแบบแข็งก้าวมากกว่าเดิมนะก็อาจจะมีการใช้อาวุธที่หนักกว่าเดิมมีการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยที่หนักกว่าเดิมตอนนี้เหมือนต้องรักษาฐานเสียงของประชาชนเอาไว้ก่อนนะครับก็เลยคาดว่าคำแนะนำตรงนี้เองเนี่ยถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นนะแต่ถ้าให้ตัวของผมมองจากรูปการเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องมาหลังช่วงเลือกตั้งนะครับผมเลือกตั้งเองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 มีนาปี 2024 นะครับก็คือ 17 มีนาปีหน้าก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่คาดว่าถ้ามันทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยอะไรหมดแล้วเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีการยกระดับสงครามมากขึ้นตรงนี้มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand แล้วก็ได้รับข่าวสารได้รับความรู้อะไรกันไปด้วยฟังอะไรก็ฟังหูไว้หูเอาไว้ด้วยนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังวันนี้ยังไงกับผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 5,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม 1 ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ